ด้านหน้าตรงเนี้ยขอเป็น cosmetic แบบจัดเต็มที่สุด ตรงกลางตรงเนี้ยใครจะใส่ gadget ใส่ iPad ใส่สมุดโน้ตใส่ของสำหรับทำงาน ใส่ยา ใส่ของใช้ส่วนตัว ใส่ไปเลย และด้านหลังตรงนี้เป็นช่องโล่งๆสำหรับใครที่แบบเรายังมีของอะไรที่ต้องใส่อีก และด้านหลังตรงนี้พกแทนกระเป๋าเงิน ไม่ต้องพกแล้ว แปลว่าใบนี้ใบเดียวสามารถแทนได้ทั้ง 1 wallet เรากระเป๋าสตางค์ค่ะ 2 แทนกระเป๋าเครื่องสำอาง 3 คือแทนกระเป๋าที่ใส่พวก iPad ของใช้ทำงานของสำคัญของเราต่างๆ ไอ้บอกเลยว่าใบเนี้ยใครที่ชอบใบเดียวครบจบแล้วใช้นาน match ได้กับทุกโอกาส ไปเที่ยวก็ได้พาไปออกงานด้วยก็ได้แบบเนี้ยนะคะ หรือว่าวันที่เราแบบไปทำงาน บอกเลยว่าพี่ๆจะชอบแน่นอน แล้วมันทำ up look เลย วันนี้จริงๆน้องไอซ์มา look แบบดูแพงนะคะ ก็เข้ามาทีนี้เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูแบบละเอียดเลยเผื่อพี่ๆมาไม่ทันเนาะนะคะ ด้านหน้าตรงนี้นะคะ ด้านหน้าจริงๆอ่ะไอซ์จะบอกว่าเป็นกระเป๋า 4 ใบก็ไม่เชิงนะ ต้องบอกว่าเป็น 5 ใบด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ไหมคะ 1 2 3 4 ด้านหลังมี 5 เหมือนเอากระเป๋า 5 ใบมาเย็บติดกันจบเลยนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวไอให้ดูนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมีโลโก้นะคะ จะเป็นโลโก้แบบนี้นะคะ สวยเลยโลโก้ก็จะมินิมอลมินิใจแบบนี้ แล้วก็เป็นวัสดุเกรดเดียวกับที่แบรนด์พรีเมียมเขาใช้ทำแบบว่ากระเป๋าเป็นอะไหล่ของเขานะคะ ก็จะไม่ลอกไม่ดำนะคะสำหรับตัวนี้เนาะทีนี้ด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะก็จะเป็นช่องกระดุม magnet แต่ว่าด้านหน้าเนี่ยเราไม่ได้ทำช่องอะไรไว้อลังการ เพราะว่าเราทำเอาไว้สำหรับพวกใส่มือถือ ใส่ของหยิบจับบ่อยๆทำโล่งๆ คือพี่จะเครื่องใหญ่แค่ไหนตัวนี้ใส่ได้เลยนะคะ เพราะว่าช่องคือตีเต็มใบมาเลยตรงนี้นะคะ ก็ใส่ไปเลยด้านหน้าตรงนี้ค่ะ ทีนี้นะคะเราจะมาดูพอชั่นนะคะ ที่เป็นไอ้บอกว่ามันจะเป็นเหมือนกระเป๋าเครื่องสำอางให้เราเนาะว่ามันจึ้งยังไง ตรงนี้เนี่ยเขาจะติดเอาไว้เป็นกระดุม magnet นะคะ แต่เนี่ยไอให้ดูดีไซน์ข้างใน มีช่องเก็บลิปสติก เก็บแบบว่าใครมีลิปเยอะๆ ใส่ไปเลย หรือยาดมนะคะ mouth spray พวกเนี้ยสามารถใส่ได้นะคะ ฝั่งเนี้ยใส่ตลับแป้งใหญ่ ๆ ได้เลยนะคะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ตรงนี้เนาะนะคะ อีกฝั่งหนึ่งตรงนี้จะเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์นะคะสองฝั่งเลยใส่ของได้เต็มที่เลยนะคะ เนี่ยก็เรียกว่าช่องนี้สามารถที่จะพกอายแชโดว์นะคะ ใครที่แบบทำงานอย่างของส่วนตัวน้องไอซ์เป็นพิธีกรเนี่ย จริงๆ การพกเครื่องสำอางเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องมีการเติมหน้าระหว่างวัน มันจะต้องมีการใช่ไหมคะ บางทีเราก็อยากจะได้กระเป๋าที่มันใส่ได้เยอะๆ เพราะไม่งั้นกระเป๋าเครื่องสำอางอ่ะมันก็จะต้องอ้วนอยู่ข้างในกระเป๋าไออีกทีหนึ่งนะคะ ปกติจะเป็นแบบนั้นแต่ใบนี้หมดปัญหาแน่นอนนะคะ ทีนี้ตรงกลางค่ะนะคะ ตรงกลางเขาจะทำเป็นซิปนะคะนะคะ เป็นซิปแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็ลูดได้เลย และด้านในเนี่ยจะใหญ่อย่างนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้จะมีเป็นข้างบนซิป safety Double layer ด้านล่างเป็นช่องล้วงอเนกประสงค์ค่ะ และอีกฝั่งหนึ่งตรงนี้เห็นไหมคะ พี่ๆจะได้ไปตรงกลางเป็นช่องสำหรับใส่ปากกา 2 ช่อง แล้วก็ข้างๆก็จะมีเป็นช่องนะคะ อเนกประสงค์อีกเช่นเคย ก็คือแบบถ้าเป็นไอซ์นะ ในช่องนี้เดี๋ยวไอซ์ลองใส่ให้ดูนะคะพี่ๆไอซ์ก็จะใส่เป็นพวกนะคะเนี่ยสมุดโน้ตครึ่ง A4 เวลาไอซ์ไปทำงานอย่างเงี้ยเนาะมีแบบจดโน้ต และสมมติไอซ์มี iPad mini นะ iPad mini เนี่ยบอกเลยว่าใส่ได้สบายหรือ สบายมาก ๆ และสมมติเราแบบ iPad mini เราก็มี งั้นเราใส่ iPad ด้วยได้ไหม นี่คือยังไม่ได้เอาอะไรออกนะคะ iPad ไซส์ 11 นิ้ว 10-11 นิ้วตัวนี้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลย ใส่เข้าไปได้เลย และ อันนี้คือยังไม่เต็มนะคะ ไอ้นี่เลย สมมติไอ้ใส่เป็นกล่องแว่นกันแดดกล่องแว่นกันแดด และไอ้มีเป็นนี่ด้วยนะคะ เป็นร่มพกอีก มันจะเกินปุยมุ้ยนะคะ ไอ้ใส่ทุกอย่างแล้ว ยังมีพื้นที่เหลือพี่ๆมันเกินไปไหมอะแต่ไอ้ขอเนี้ยเอาของออกเพราะว่ามันหนักไอ้นิดนึงนะคะ เดี๋ยวรีวิวแล้วกล้ามขึ้น <laughs> นี่นะคะ โอเคนะคะ อันนี้เป็นพอชั่นข้างในคือใส่ได้เยอะจริง เอางี้แล้วกันนะคะ ของเยอะแค่ไหนก็ไม่หวั่นเพราะสายเรานุ่มนะคะ แต่ด้านหลังค่ะตรงนี้นะคะ นะคะ เปิดมาปุ๊บ ตัวเนี้ยเราจะมีเป็นซิป safety ตีเต็มใบให้ 1 อัน และด้านล่างจะเป็นช่องโล่งๆไปเลย เพื่อที่ถ้าพี่ๆมีของชิ้นใหญ่ที่เราต้องการจะใส่ เราใส่ไปเลย เช่นบางคนใส่ power bank ตรงนี้เป็น gadget เป็นพวกสายชาร์จ พี่น้ำส้มบอกว่ามันจุเต็มแล้วมันดีต่อใจมาก จริงๆอ่ะพี่น้ำส้มสายชู น้องไอ้อะรู้สึกเลยว่าน้องไอ้ชอบมาก เพราะว่ามันใบเดียวจบ สวัสดีพี่ปุ๊กด้วยนะคะเนาะสวัสดีค่ะเนาะตัวนี้เนาะและด้านหลังตรงนี้เลยค่ะ ด้านหลังเนี่ยเขาจะทำมาเป็นเหมือนกับ โซนที่เรานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวไอขออนุญาตดูนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะจะเป็นช่อง wallet เลยนะคะ จะเป็น wallet เลยเนาะนะคะ แต่เป็น mini wallet ละกันนะใช้คำนี้เพราะว่าเขาจะทำช่องใส่บัตรมาให้เรา 4 ช่องนะคะ แต่สามารถใส่บัตรได้ทั้งแนวนอนและก็แนวตั้ง ซ้อนไปเลย 10 ใบตรงนี้คือเต็มที่เลยนะคะ แล้วก็นี่เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นธนบัตรนะคะสำหรับใส่แบงค์ใส่อะไรก็คือ แปลว่าใบนี้ครบจบเลยนะคะ ไม่ต้องพกหลาย ๆ ใบเนาะ